สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ อันนี้บาวีบางพันช่อง pek chanel ของเรานะครับ วันที่ สิบห้า เมษายน สองห้าหกสอง นะครับ
เว้ากับไผ
มีคนดัง
ฮะ
ฮะ
บอกว่ากับกล้องพลุงว่ากับกล้อง ซ่องซ่องของเว้ยนะซ่องเว้ย วันนี้มากินข้าวแลงซุ่มกันพี่น้องหลังจากสงกรานต์โอ้เรียนสงกรานต์เมื่อยหลายปีนี้ปีหกสองโอ้เมื่อยแห้ง นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ กินกับครอบครัวกินเนื้อย่าง อันนี้เบาเอียงเกาะ
เว้าเว้ากับไผ ลุงไม่รู้จัก
เอกน้อยพาเพลินนะครับ
เออจือซื้อได้บ่
เอกน้อยพาเพลินร้อยเอ็ดอันนี้
เอ้า
ลุงอิ๋วนะครับ อันนี้ นารุน เนาะ อันนี้เสือแดงนี่หนูเดียวนะครับ สาวสารคามนะครับ
มาใส่ฮอลุงบ่
อันนี้พอลุง
ฮอลุงบ่ครับ
นะครับ อันนั้นหลานๆก้มเบิงวิดีโอจักเบิงยัง
หมูนึง
เกี่ยวข้าวแลงซุ่มกันพี่น้องวิถีอิสานบ้านเฮานะครับ
เพิ่นอยู่ไส
ปีหน้าได้ยินข่าวว่าสิมีโรคบ่รู้ว่าโรคอิหยังแต่ว่าปีหกสองโรคภัยไข้เจ็บบ่มีครับผม แข็งแรงดีสุขสุขคนจากเบา
เอกด้อยพาเพลิน
ว้า
เบาอุ้ยเมืองพาน confirm ครับผมจบจบ